สวัสดีค่ะพี่น้องแม่ไหย่เทศไข่ทอดนะคะ ไข่เจียว ไข่เจียวกรอบ ใส่ไข่สองหน่วยพอนะคะก็ว่าก็ว่าสองหน่วยน่าจะอิ่มนะคะแล้วแม่ไหย่น้อยก็จะใส่เป็นรสดีนะคะเข้าไป ตามด้วยน้ำปลานิดนึงนะคะ บีบบักนาวนะคะ เดี๋ยวให้หาแม่บักนาวก่อน กินอาหารฝรั่งแม่ไหย่น้อยกับบ่อยู่ท้องดอกพี่น้องเอ้ย เด็กมากกับบ่แล้วนะคะ กินอันนั่นน้ำปลาใหญ่นะคะ บีบบักนาวลงไปค่ะให้มันฟูนะคะให้มันฟูกรอบนาวสีซอยมันกรอบ จากนั้นเราก็สิตี ลงไปทอดในน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนตั้งกระทะเลยนะคะ ก็จะตั้งกระทะน้ำมันเลยนะคะ อ่า ถ้าสูตรนี้มันสิเปลืองน้ำมันนะคะ บอกไว้ก่อนว่าสูตรนี้เปลืองน้ำมัน พอดีแม่ไหย่น้อยทอดมีกรอบไปนะคะ มันมีน้ำมันเหลือจาก ทอดมีกรอบไปหน่อยแล้วจะมาทอดไข่นะคะ เราก็สิตีมันไปเรื่อยๆนะคะ จนมันขึ้นฟูซ้ำอ่าซ้ำช่วงที่เราถาก น้ำมันให้มันได้ที่นะคะ เปิดไฟแห้งให้มันร้อนๆเลยนะคะ น้ำมันต้องร้อนๆเลยนะคะ เช็คก่อนนะคะ ยังบ่ได้ค่ะ ต้องรอก่อนนะคะ ต้องรอน้ำมันร้อนๆเลยจริงๆ ตีให้มันเข้ากันนะคะ รอแป๊บหนึ่ง จ้า น้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเทไข่ลงไป เทจากยกสูงๆนะคะ รอมัน รอให้มันในฟองมันยุบแป๊บหนึ่งนะคะ จะรอให้มัน ยุบ หลังจากนั้นเราก็กลับข้างนะคะ กลับข้างให้มันเหลืองกรอบทั้งสองข้างเห็นไหมคะ ได้แล้วนะคะ เน้นย้ำว่าเมนูนี้จะเปลืองน้ำมันแต่ต้องใส่ไฟแห้งนะคะ ถ้าใช้ไฟไม่แรงมันก็จะไม่กรอบให้นะคะ เห็นไหมคะหน้าตาน่ากินบ่ เป็นแพรแล้ว เดี๋ยวเราก็จะตักใส่จานนะคะ ในเวลาตักใส่จานพี่น้องเบิ้งเนาะค่ะ อ่าและนี่ก็คือหน้าตาของไข่เฮาเฮาต้องร่องกระดาษให้มันซับน้ำมันออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาวางไว้เทิงเขานะคะไม่ได้ ตักข้าวไว้แล้วนะคะ ตักข้าวไว้แล้วเรียบร้อย เราก็จะเอาไข่เรามาวาง มัน จะน่ากิน
What I have ready, sir.
แน่ๆเดี๋ยวได้เก็บ กรอบอย่างงามเลยค่ะ กรอบอย่างน่ากินเลยนี่ไข่ ดูที่ละความกรอบของมันพี่น้อง ให้ก็ไข่อัน ไข่ทอดใส่กุ้งฝอยบ้านเฮาเนาะ หน้าตาน่ากินไหมเอ่ย แม่น้อยก็จะว่าง นี่ เรียบร้อยเมนูแม่น้อย ยามดึกนะคะ เมนูง่ายๆสไตล์บ้านๆเห็นไหมคะ ข้าวไข่เจียวกรอบนะคะ พริกน้ำปลาก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว อ่าก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ พอดีแม่น้อยถ่ายทำตรงช่วงทอดไข่แล้วลืมกดกล้องก็มากดให้พี่น้องเบิ่งตรงช่วงกำลังกลับไข่พอดีนะคะ ก็คงสิบ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าเทคนิคและวิธีการทำก็เฮ็ดในคลิปนั่นแหละจ้าหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีของแม่ไหย่น้อยนะจ๊ะเบิ่งไข่ที่ละค่ะหน้าตาน่ากินบ่คะ กรอบน่ากินมากมายเลยเนาะค่ะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ